สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาดู ผลออกวันที่ 2 เดือน 10 พ.ศ. 2567 นะครับกับแนวทางลาวสามัคคีนะครับ ผลออกนะครับ851 79 นะครับ85179 ส่วน 3 ตัวก็ออก 179 นะครับ 2 ตัวออก 51 นะครับ ครับก็มาดูชุดวินเนาะชุดวินผมตัดออกให้ตัวหนึ่งวันนี้นะครับก็เหลืออยู่แค่4ตัว ก็ได้8145นะครับก็ วันนี้ชุดวินใครเอาไปวินเนาะเข้าเนาะ1กับ5ออก51นะครับ ส่วนเลขเด่นผมเน้นให้ที่8ตัวเน้นมันไม่ค่อยเข้าเนาะตัววันนี้เดี๋ยวนี้นะครับเข้าตัวที่ไม่ค่อยเน้น เข้าที่เลข1ไปนำ1ไปวิ่งไปลูดนะครับถือว่าเข้านะครับส่วนตัวเจาะ ก็ไม่ได้อยู่ในตัวเน้นเนาะก็เข้าที่1551ตัวกลับ ครับสำหรับแนวทางลาวสามัคคี นะครับ ส่วน3ตัวนะครับมันก็ไปติดชุดล่างเนาะติดชุดล่าง ชุดล่างก็มี51 851มันก็มา3ตัวนะครับในชุดวินเนาะแต่ไปอยู่ด้านหน้า3ตัว851นะครับ ก็ไปอยู่ข้างหน้า ก็ไม่ได้อยู่ในจุดสำคัญเท่าไหร่เนาะเลข8เนาะ เลข8ไปอยู่ข้างหน้านะครับก็เข้าแค่51ก็ไปอยู่ด้านหลังมันก็ได้ลุ้นนะครับเนาะ815ครับก็มาตามกันต่อเนาะก็วันนี้ก็ถือว่าแนวทางใครเอาไปเล่นทั้งหมด กลับเลยก็น่าจะเข้านะครับ กลับมาตามกันต่อวันที่ 3นะครับวันที่3กับวันที่3เดือน 10 พ.ศ. 2567นะครับกับแนวทางลาวสามัคคี ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับก็นำผลที่ออกแล้วนะครับมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับ ก็จาก0ถึง9นะครับก็คัดให้เหลืออยู่แค่2ตัวนะครับที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นนะครับฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้ ย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลจะออกอะไรนะครับก็เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขเท่านั้นนะครับ ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับก็มาตามกันต่อเลยเนาะสำหรับวันที่3เดือน10พ.ศ. 2567นะครับ ลาวสามัคคี วันนี้ ชุดวินเรามาดูชุดวินกันก่อน ชุดวินวันนี้นะครับ ผมก็ตัดออกให้ได้4ตัวนะครับแต่ว่า ผมได้เลข6เนาะผมก็กลัวเลข9นะครับก็เลยเพิ่มให้เหมือนเดิมนะครับเป็น5ตัว ก็จะได้ชุดวินชุดนี้นะครับ70 89ซึ่งมันติดเลข9นะครับผมเติมเลข6ให้ตัวหนึ่งนะครับ ชุดวินนะครับเลข6กับเลข9เป็นเลขที่50 50เนาะ อันไหนที่ผม วงกลมให้เลข9ออกเลข6วันไหนวงกลมให้เลข6ออกเลข9ก็เลยให้ทั้ง2ตัวเลยนะครับ9กับ6ก็ระวัง นะครับ ก็จะได้ชุดนี้นะครับเรามาดูเลขเด่นนะครับเลขเด่น เลขเด่นผมให้ที่ เลข7กับเลข0นะครับเลข7กับเลข0ก็จับให้ เหมือนเดิมนะครับ ก็เริ่มจากเลข7ก่อน ก็จะเป็น78 79แล้วก็76เราเลข7นะครับมาดูเลข0ก็จะเป็น08 09แล้วก็ ติดตัวของเขาตัวหนึ่งเนาะ08 09แล้วก็06ก็ให้ระวัง70นะครับ เลขเด่นมาด้วยกันนะครับก็ระวังเลขเด่น ตัวที่ผมเน้นให้นะครับเน้นให้เป็นเลข0นะครับ ถ้าเล่นเลข0เน้นที่เลข0มันก็จะเป็น6 8เนาะนะครับ6 7 8ขึ้นลง ใครเล่นชุดนี้นะครับตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ที่เลข0นะครับ แต่ใครชอบเลข7นะครับเลข7มันก็จะเป็น901นะครับ79 70 71 ซึ่ง79ก็ติดอยู่นี่อยู่เนาะ ชุดที่ติด0นะครับตุดมันก็มีเลข08 09 06กับ08 09แล้วก็06อีกตัวหนึ่งก็ตัวนี้นะครับตัวของเขาเองนะครับเลขเด่นด้วยกันนะครับ ใครที่เล่นเลขชุดนี้ก็เล่นชุด7ก็จะเป็น78 79 76แล้วก็ติด70ไว้ตัวหนึ่งนะครับ ส่วนใครเล่นเลข0ก็จะเป็น08 09แล้วก็06แล้วก็07ติด ตัวนี้ไว้ตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น4ชุดนะครับ แล้วใครจะวินเอาอยู่ใน ชุดวินนี้ก็ได้นะครับ ก็วินทั้งหมด มันก็จะได้เยอะหน่อยเพราะเมื่อวานผมให้4ตัว4ตัวมันได้6ชุดนะครับ แต่ว่าเพิ่ม6ขึ้นมามันก็น่าจะได้9ชุดเนาะ นะครับ แล้วเรามาดู3ตัว3ตัวผมจับให้2ชุดนะครับ จับให้ที่908 แล้วก็ 6 0 8 ก็จับให้2ชุดนะครับสำหรับลาวสามัคคีนะครับ ตัวที่ผมชอบเนาะวันนี้ชอบ3ตัวผมชอบชุดไหน3ตัวผมชอบชุดนี้นะครับ เนาะ 08ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับสำหรับแนวทางลาวสามัคคีวันที่3นะครับจุดบินก็70 896นะครับ ส่วนเลขเด่นก็ให้7กับ0ครับเน้นให้ที่0ชุดที่ติด0ก็มี08 09แล้วก็06นะครับก็ติด เลขเด่นด้วยกันด้วยก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น07 70นะครับ ส่วน3ตัวก็908กับ608ครับก็ท้ายนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่3 เดือน 10นะครับพ.ศ. 2567นะครับขอให้โชคดีทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ